ไป
เลยยังออกรถไม่ออกไปไม่ได้เพราะอะไร
ไปบอกเลยรองเท้า
แต่เรามาโม่ดัง
เออไปไปหารองเท้าผู้ใหญ่ปลาอยู่ไหนใครใส่เอามาคืนเดี๋ยวนี้
เออมันจะอยู่ของเราแล้วมันดีของมันดีต้องยังดูดูอย่าพูดไปมันอักออกไป
ใครใส่รองเท้าผู้ใหญ่ปลาไป
ไปยังทางโน้น
ไปตามหาเดี๋ยวนี้เลยเลย ตามล่า
เงินร้อยสองใบอ่ะ
เออตามล่า
ต้องไปไหนที่เข้ากลางที่ไปไหน เจ้ารักแป้งของเราไปยัง
เออ
ออดบอกขึ้นไม่ได้
ไปล่าง
น้องเราดี
มาข้างล่างมาข้างล่าง เอาเพื่อนพูดดิเอาใครใครเอารองเท้าผู้ใหญ่ปลาไป
เอาเพียง
เอามาคืน
ไปไปใส่ปุ๋ยมั่งเนี่ยที่เหลือยัง
เออ รองเท้าผู้ใหญ่ปลาหายอีกแล้ว
ไป แล้ว ใบร้อยของมันอยู่ไม่ถูกเอาให้นะเอาให้กูหรือไปที่
วางไว้แป๊บเดียวอะ ไปดูที่โรงครัวก่อน
นี่ไม่ได้
ไปไปดูที่โรงครัวก่อนรองเท้าผู้ใหญ่ปลาไปไหน
กลับกลับกลับทีนี้กลับกินไม่ได้บางไปเหยียดมองถึงเขาได้อะ ว่ามึงมึงเอาไปแล้วให้ยัง ให้ตัวมึงซื้อเองใช่ไหม
อืม
แล้วเงินเป็นหมื่นน่ะมึงเอาไปให้ยังระวังด้วยมึงหลงมันจะโดน ไข่ด้วยเขาจะเข้ามา
บอกมาก่อน
เมื่อ
รองเท้า
มันไปซื้อปันประดาววันนั้นที่เล็กเดินตามไปให้เจ็ดบาทให้กูเจ็ดบาท
เออไปไปไปบอกที่โรงครัวสิ ว่าใครเอารองเท้าผู้ใหญ่ปลามา ผู้ใหญ่ปลาให้เธอมา
เอาไป
หารองเท้าเนี่ย
คาเฟ่ เรื่องของมัน มันละลายให้ถ้ากลัวให้ยืนห้าอย่างลูกป้าเขากลัวกูกลัวเขาว่าอย่าง จะไม่เข้าห้องไม่ได้ กูเลยดูว่าอย่างไปห้าสิบที่เลย
น้องเพชรน้องพลอยเล่นน้ำแต่เช้าเลยชอบละสิ
มันจะลงเก็บไปไหม
ใช่ไหมล่ะอย่ามาจิกฉันเชียวนะ ปาไปดูก่อนว่าอยู่ไหนไปผู้ใหญ่ปลาสั่งแล้วเอาดูสิ ไปไปอยู่ไหน
ไปห้าสิบนะ ไปอยู่ในหกสิบสี่
เออ
พูดทำไมนะ ดูกับลูก
นี่นี่ใช่เปล่า นี่นี่นี่
รู้ไหม
นี่นี่อยู่นี่
คนละข้างลุงนี่อ่ะ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
นั่นแหละ
ของหมวยให้ไหม
นี่แหละของผู้ใหญ่ปลาแหละ ใครถามที่ใครเอามา
ใครใส่มา
เออใครใส่รองเท้าผู้ใหญ่ปลามา
แกถอดไปเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้
เออของผู้ใหญ่ปลา ใครใส่มาไปคือผู้ใหญ่ปลา
ไอ้ ตัวติดตัว
นี่ต้องให้สมจิตเหนื่อยเนี่ย ใช่ไหม
ไม่ต้องไปเคลียร์กับมัน
นี่ไงนี่บางมาแล้วไง บางมาแล้วไง
ถามเอง
ขโมยรองเท้าไปไหนนะ
ของฟ้า
มันบอกบางบางอมตัง ตายแล้วกล้วยคอหักเลยโหยังไม่ใหญ่เลย
ไม่ใช่หรอกแล้วแล้วทำไมทีเนี้ยเงินอะไรอ่ะไปแบ่งกันเขาเห็นต่อหน้าอยู่นะพวกเจ้าอ่ะ
ไป เออ
ว่าชีวิตพวกมึงอ่ะไปไม่รอดผัวเมียคู่นี้ โอ้ยสองนี่
อืม
ถูกไหมเจ๊ถูกไหมลุง
อืม
ระวังด้วยนะเนี่ยทางที่ว่าไปเสียหยานต้องเอาให้เลยจะได้เสีย
เออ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 
เติม ตั้งแต่เข้ามาแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอรองเท้าผู้ใหญ่ปลาแล้ว
เขาเลยซื้อของไว้ให้กินไม่ให้บริโภค
ที่เนี่ยนะวางเกิบ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้นะ
แต่ที่จริงอ่ะหัวพังเพราะอะไรเติม
พวกที่ไม่มีสติ
ยังไม่เข้ามาได้เลย
ไม่มีรองเท้าใส่ของตัวเองจับใส่หมด
ดีว่าลุงปอนไม่ตบเอา ไปนอนข้างนอกใส่ผ้าถุงไม่มีที่นอนนั่นแหละ
รองเท้าของตัวเองก็ยังจำไม่ได้นะใส่ของคนอื่นเขามั่วไปหมด
ว่า อ่างน้ำอ่ะนะ
เนี่ยเนี่ยเออใช่เพื่อน
ยืนนอนยังใส่กระโปรงยังได้
โอ้โห ไปรายงานผู้ใหญ่ปลาเดี๋ยวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ปลาอาจจะให้
ซื้อยาสูบมาก็ของมันคิดดูมันเป็นบ้าอ่ะ
เนี่ย
กูเอาไปใจก็เพียงพันสองกว่า
เออเดี๋ยวผู้ใหญ่ปลาอาจจะให้เงินเจ้าเนี่ยวันนี้โอ้โหทำความดีเนี่ยหาหาเกิบเจอเนี่ย
ไอ้ไม่ไปหรอกมันไม่มันตัวมันไม่ได้เงินหรอก
เออ ได้ผู้ใหญ่ปลา
ใครใครจ้าง
เดี๋ยวผู้ใหญ่ปลาให้ทำความดีไงเธอหาเกิบเจอไง
โอ้เอาไปเอาไปนะ
เออหาเกิบเจอเนี่ยเดี๋ยวบอกผู้ใหญ่ปลามาค่า
ไอ้ปลาเป็นบ้านะถ้าไม่ยายจะ
ค่าหาเกิบยี่สิบบาท ข้างละสิบบาทบอกงี้
บอกว่าไปหาซื้อเองเขา
เออ บอกผู้ใหญ่ปลาเราเจอแล้วข้างละสิบบาท ผู้ใหญ่ปลาต้องเอามาให้ยี่สิบบาท
ใครจะไปใส่ปุ๋ยใครจะไปช่วยลุงมั่ง
เออ หารองเท้าผู้ใหญ่ปลารองเท้าหาย
เอาเอา
เออได้แล้ว ข้างละสิบบาทเพื่อน
เลี้ยงคนไว้ก่อน
วันนี้เราได้เงินกินขนมแล้วโอ้โห
มาที่ไหน
งานไม่ไม่ยากสำหรับเราเลย
พวกบอกบังกับบังเพื่อใส่ท่อนแล้วก็เตย
ใช่
บ้านอยู่มากับเขาทั้ง ไม่ศูนย์เนาะ
เออ
ไม่เอาอย่าไปประเทศได้ นอกจากโอ้ยเดี๋ยว อย่าไปให้บอกบังทำอะไรนะบอกบังมันมันบ้านะ
อืมอืมอืมใช่
ทำเป็นบ้ามันคือการเรียนได้ถ้าเอาให้เจ้าหาก่อนแต่ว่า
พวกนี้นี่ ใส่มั่วไปหมด
ไว้ลุงใช่ไปกลับไปโรงงานมา
เออต้องให้สมจิตเหนื่อยเนี่ย
อันนี้ส่งเสื้อผ้าด้วยนะ
เดินตามเนี่ยยันเสร็จจากหน้าบ้านมาครัวครัวก็มาหน้าบ้านต่อเนี่ย
ใช่ ได้ไหมเออ
ก็เรียกสิเรียกดังๆเลย
เออเอาให้อย่างเสือนั่ง
เออ
เรียกไปดังๆเลย
ก็บอกว่า
เออเออ
แล้วรองเท้าอยู่ไหน
เฮ้ย นี่เพื่อน
ถือไว้เรียกเข้าไปเลยห้าสิบหรือร้อยนึงอะ
เพื่อน ถือไว้เออเรียกเงินเลยบอกบอกว่าหามาเจอแล้ว
ให้เจ๊ไปซื้อเอาไม่ถึงสามสิบบาท
ไม่ได้เราต้องเรียกค่าไถ่ที่เราอุตส่าห์ไปหามาให้ได้ไงยังเหนื่อยยัง เหงื่อตกเลยอ่ะเธอต้องเอาค่าไถ่
โอ้ยบ้าแล้วค่อยเป็นอย่างน้อย
ต้องเรียกค่าไถ่บอกผู้ใหญ่ปามาเลย ยี่สิบบาทข้างละสิบบาทอ่ะ
เราสองคน
อะไรเราต้องทำต้องเป็นเงินเป็นทองทำไม่เป็นเงินเป็นทองทำทำไมเพื่อนเชื่อฉันดิ ใช่ไหมพี่แบม เนี่ยเราได้รองเท้าแล้ว
แต่ก็จะให้รางวัลชมเชยไป
เออวันเรียกแบบวันเอ่อ ปลอบใจแบบโอ้โห เป็นรางวัลที่ดีมากนะและสง่างามด้วย
มันเป็นบางเราซื้อลูกอมกับ
หาเกิบเนี่ย
เท่าไหร่นะเจ็ดสิบสี่สิบก็สิบเจ็ดสิบแปดบาท
เออ อืม
กาแฟ
มันแล้วเราก็เล่นว่า
เก็บ กินกาแฟถูกไหมยี่สิบ มีตังค์ยี่สิบไหม
เก้าสิบเจ็ด
เดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟ เดี๋ยวจะรอ
วันนั้นหลานส่งมาให้หมดเหรอตังค์อ่ะหมดละ
สามร้อยนะ
เออ <laughs> หมดเหรอ
ใครส่งมาให้
แค่สามร้อย
อืมสามร้อยบ้าเลยล่ะ
แล้วเมื่อวานที่ เอฟ ซี ให้ร้อยนึงอ่ะ
อยู่นี่
เหรอ ยี่สิบห้าสิบใช่ไหม
ใครส่ง เดี๋ยวเดี๋ยวใครส่งมาให้เมื่อวานร้านไหน
พูดถึงไอ้เอ๋ไงที่มันส่งมาให้เร็วๆเนี้ยหมดแล้วเหรอที่ฉันจะไป บางเลนน่ะ ที่ฉันมาให้ให้คือก่อนไปบางเลนหมดแล้วเหรอ
สามร้อยอ่ะ ยังหมดแล้วเมื่อวานนี้เหลือ ข้าวมันสามสิบบาทสามร้อยมันเป็นแก้ว เหลืออยู่
ส่งมาสี่ร้อยสามร้อย
แล้วเมื่อวานที่บอกให้ร้อยนึงไงอยู่
น้องสาว
อ๋อนั่นน้องสาวเหรอไม่ใช่หลานเหรอ
ยาย ไอ้อูอยู่บ้าน ไอ้อูอยู่
ไม่ไม่ไม่เพื่อนใช้หมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมด ไปเรื่อยๆวันเขาให้มาร้อยนึงซื้ออะไรอย่าง
เหรอแล้วหมดยังอ่ะยัง
กิน ซื้ออมมาซื้อไปสิบห้าบาท
นี่เดี๋ยวนี้ได้อีก
อืม
เดี๋ยวได้อีกได้เอาเกิบมาแล้ว
เดี๋ยวข้างรองเท้าอีกอ่ะ
เออเราเกิบมาแล้ว
เดี๋ยวข้างรองเท้าคู่นั้นได้ มีเรียกไปเลย
ไอ้ยายได้ไปภาษา
นะพี่แบม
ซื้อมาคู่ละร้อยอ่ะมีเรียกมาเลย
พี่แบม
นะ
ร้อยยี่
พี่แบม
วันนี้สี่สิบแปดเราคนไปได้ซื้อถูก
พี่แบมไปยัง แกไปยัง
ซื้อ
ยัง
เอาเลย
แกเดินไปเดี๋ยวแกก็มารองเท้า
เออ
เงินสี่สิบบาทซื้อซื้อเข้า ร้านนะลุง
เออ เนี่ยโอ้โหบอกดิ
เจ้าต้องจ่ายใจลุงปลาสี่สิบบาท เจ้าไม่นั่นให้ยังคนที่อัพคนที่ไป จ่ายเงินซื้อข้างนอกเลย
อืม
ให้มันโดนขอดสามสิบห้า
เออใช่
แต่ถ้าเล็กเล็กดูเล็กต้องดูใบใบห้าสิบดูไม่
เนี่ยความสามารถเนี่ย
ไอ้ลุงปลา
ทำงานฟาร์มดีหาเกิบผู้ใหญ่ปลาได้เนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วเพื่อน
แล้วลุง ลุงไปต้องสิบหกบาทซื้อลูกอมหรือเปล่า
เออเราต้องเราต้องให้ตังค์เราค่าเราเอา
แล้วใครรองเท้าลุงปลาไป
ก็บอกรู
รองเท้ามาให้ได้อะ
้ ที่ดูภาพวงจรปิดเองว่ามันใช่ใครจะเอาบักคานั่นแหละแต่จะไปนี่นี่ไม่เคย